หน้าตากันนี้ ถังออฟลงไป หนักไหม
เดี๋ยวเอาถังออกใส่
พอเกี่ยวตัวนี้แล้วอ่ะ
เอาถังออกมาที่
หนักไหมมันเหมือนเขาจะถอยลงไปได้เรื่อยๆ พอแล้วพอแล้วพอแล้วขึ้นมาเถอะ จะลงเลยนะเดี๋ยวจะขึ้นมานี้ชัดทำถูก
ล่วง แต่ว่า
ก็มันจะเอียงนะ
ลงไปไม่ยังไม่ยกอ่ะไม่ยังแหละ
ถอยมาเรื่อยๆถอยมาเรื่อยๆ
ลงได้ โอ้เหล็งช่องให้ดีนะ
เนี่ยตอนอุปกรณ์ลงอะพี่มันจะลงได้
อันนี้ยังไม่ต้องเลยเดี๋ยวเราเอามอสขึ้นมาอีก เอาหุ่นไปวางก่อน
ต้องซักแต่ว่าเดี๋ยวก่อนใช้ 3-4 วันแล้วค่อย ว่า
เดี๋ยวผมฝากเอาหุ่นไปวางข้างล่างก่อน
ผู้ป่วยพร้อมนับ1 2
เอาครับ
ผู้ป่วยพร้อม
พร้อม
นับ1 2 3
พักเลย
ได้ พักก่อนพักก่อน พักคุมยุงคุมยาก่อนนะ โฆษณากันดิไอโก้
ตอนลงก็ลงนี้เลย
โอ้เอาน้ำมากินดีกว่า เปล่าเลย
ไม่ไหว
ปล่อยให้ผู้ป่วยแบบช็อกโดยที่ไม่มีทีม advance ลงไปประเมินหรือว่าช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีแบบทีมของผมก็จะมีกระเป๋าและอุปกรณ์ลงไป นะครับเพราะช่วงนั้นพอดี แต่สมมติว่าผู้ป่วยแบบความดันตกแบบมากๆครับหรือว่าแบบมีเลือดไหลมากๆวันนี้จะต้องแบบใช้ tourniquet ขึ้นหรือว่าคนที่มีกระดูกสะโพกหักนะก็ต้องมีตัวดามก่อนที่เราจะเคลื่อนย้ายขึ้นซึ่งในกระเป๋านี้ผมเอามาอยู่ เดี๋ยวเราไปขึ้นอุปกรณ์กันข้างล่าง
ตอนลงเดี๋ยวเสร็จให้ เดี๋ยวตอนเล่นอัพเป็นไอ้นี่อัพเป็น อะไรวะเป็น safety ให้ อันนี้เป็น safety ให้
ลองก่อนก็ได้ ควรว่า
ถูกแล้ว
รับตรงให้
ใช่ไงวะ
จะถ่ายตรงนั้นก็ได้
เลยนะ
โอ้โหอาร์ตตัวนี้มัน เล็กเลยนะ
ขยายได้พี่
ใช้ท่านี้นะ
ถุงมือด้วยนะครับ
โอเค
เอ๊ะมันถอดไม่ได้ เจ๊ช่วยดูเด็กๆหน่อย
ตรงนี้หน่อยขยายหน่อยขยายได้ขยายได้
ขยายได้
ได้ได้พี่เลย
ขายไหนวะ
เดี๋ยวค่อยรอบหมด
เอา